อันนี้เป็นคดีแล้วนะ เป็นคดีใหญ่ที่จีนแล้วนะ เรื่องราวก็คือ Sister Hong เนี่ย
อืม
เป็นผู้ชายที่ปลอมว่าตัวเองเป็นผู้หญิง แล้วก็หลอกชายแท้ 1,691 คนนะครับ ให้มาหาที่ห้อง และมีการตั้งกล้องแอบถ่ายคลิปขายทำสังคมจีนเนี่ยช็อกกันทั้งประเทศเลย เจ๊หงเนี่ยเป็นชายชาวจีนวัย 38 ครับ เขาใช้แฝงนามเขาว่า Sister Hong
อืม
ใช้ชีวิตแบบผู้หญิงทุกวันนะ มีการแต่งหน้าให้ขาว แต่งหน้ากรีดตาเบาๆ ปากแดงระเรื่อระเรื่อ ใส่วิก ผมหน้าม้าตรงนะครับ มีใส่อุปกรณ์เสริมสรีระตัวเองหน้าอกหน้าใจ และมีการฝึกเสียงให้เหมือนผู้หญิงด้วย
อืม
ดูจากภายนอกเขาจะเหมือนเป็นผู้หญิง feel แบบผู้หญิงวัยกลางคนใจดีใจดีสุภาพ วิธีการเข้าถึงเหยื่อของเขาเนี่ยก็คือเขาจะใช้แอปหาคู่นะครับ สร้างโปรไฟล์ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงโสด โดนผู้ชายทิ้ง
โอ้ย
โอ้จอรี่รังสาร
ไป
อยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน
นี
ตามหารักที่จริงใจ
่
ตามหารักแท้มีไหมนะ คนที่รักฉันจริง ๆ ไม่เข้ามาหวังฟันและทิ้งไป
โอ้โห
โอ้โหปากแดงแป๊ดเลย
เป็น feel นั้น
อ่าโอเค
ครับ
จากนั้นเนี่ยพอเหยื่อเข้ามาคุยเข้ามาทักคุยกันไปคุยกันมา อ้าวเช้าเช้า
อืม
เธอตายใจหรือยัง
แหม อื
อืม
ม
มาหาฉันที่ห้องไหม
อุ้ยได้เจ๊ได้เลยครับพี่หง
เธอไม่ต้องคิดว่าเธอจะต้องโดนฉันหลอก
อ่า
ไม่คือวันนี้ผมไปผมจัดแน่เจ๊
มาเลย
โอ้ยโอ้โห
ไม่ต้องห่วงผมเอาอะไรไปได้บ้างเนี่ย
แต่เธออย่ามามือเปล่า
เอาอะไรไปอ่ะ
อืม
ขอผลไม้หรือว่ากล่องนมอะไรอย่างงี้
เอาจริงเหรอ
ขอเป็นนมกล่องหน่อย
เดี๋ยวผมซื้อลำไยจักรพรรดิให้
โอ้โห
ลิ้นจี่จักรพรรดิให้
ได้เลย
2 โลนะ
พอบางผู้ชายบางคนเขาเข้ามา มันจะมีเห็นจากในคลิปเลยเข้ามาปุ๊บ
อ่ะ แปลกๆเอ้ยเจ๊
ดูเจ๊อ่ะสแกนเหรอ
แหม ไหลเลยดูแบบกำยำ
เธ อใช่หง
อ่าฮะ
อืม
เธอหงหรือห่าน
เออเออ
อ๋อ
เออ
เจ๊หงก็จะแบบ เอ๊ะ
ทำไม
ไม่เชื่อมาดูจริงๆนี่
อ่า
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่จะบ้าเหรอจริงๆเหรอ
จริงๆเอาอีนี่กูดูแล้วมันเป็นไร
เปิดมิ
จ้ะ
อย่างนี้เลยเหรอไม่ไม่เชื่อมาดูมิจิเลยเหรอ
จ้ะ ไม่เชื่อเปิดให้ดู
อ๋อ
ผู้ชายก็จะจับอุ้ยไม่มี
อ๋อ
อุ้ยของจริงนี่
อ่า
เอ้าแล้วเขาทำไงมะตูม
แต่เวลาที่ไปถึงกิจกรรมอย่างว่าเนี่ย
อืม
อืม
มือผู้ชายห้ามโดนวิกนะ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เวลาผู้ชายจะจับวิกเอามือออกอย่าเดี๋ยวมันเคลื่อน
โอเค เพลง
อ่า
เพลงพี่ไฮายเลยจับฉัน
อ่า
การจับต้องมี
ต้อง
ม
อ่า
ยกเว้น
า
สิ่งไหนที่ไม่จำเป็น
เออ
อ่าฮะ
แล้วมือนั้นอย่ามาจับนี่อย่างนี้
เออก็อย่ามาจับโอเค
อ๋อ
เลย
โอเค
เป็น feel นั้นตัวเขาเองจะไม่มีการถอดเสื้อผ้าหรือถอดหน้ากากอนามัยหรืออะไรเลยระหว่างทำกิจกรรมใช่
ตัวเจ๊เองเหรอ
ก็คือทำตัวแบบ
อ่าอ่า
เป็น feel อิคุอาโนเนะ
ไม่เพราะฉะนั้นเขาทำให้ผู้ชายอย่างเดียว
ทำให้ผู้ชายอย่างเดียว เขาตั้งใจถ่ายไว้เลย เขาตั้งกล้องทิ้งไว้
อืม
ผู้ชายเกินครึ่งมั่นใจว่าไม่รู้
แล้วเจ๊หงเขาทำอะไรให้มาตูม
เขาก็ทำกิจกรรมอย่างว่า
คืออ่ะโอเคนี้อันนี้
ไม่ต้องลง detail เอาเป็นว่าเป็นเรื่องแบบอนาจารประเด็นที่มันทำให้คดีเนี่ยมันแดงขึ้นมาคือมันมีการบันทึกภาพในที่พักโดยไม่รับอนุญาตใช่ไหม
คือตามนั้นคือ
ภาพบางส่วนเนี่ยก็ถูกขายและเผยแพร่ต่อในเว็บไซต์เฉพาะกลุ่มแล้วก็แอปแชท และ แต่ละคลิปเนี่ยมันเห็นสีหน้าของผู้ชายอย่างชัดเจน จนตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องที่ไวรัลและแพร่หลายและดังมากในโซเชียลของประเทศจีน
ครับ
อืม
ลักษณะของเหยื่อมันจะมาทุกรูปแบบเลยนะ หล่อชายแท้
อ่า
หล่อคำว่าหล่อเลยนะ
อืม
มีทั้งนักศึกษา
อืม
เทรนเนอร์พนักงานออฟฟิศคนบางคนแต่งงานมีคู่รักแล้ว
โอ้
ไปจนถึงชาวต่างประเทศก็
อืม
อ๋อ
มี บางรายเนี่ยทราบความจริงจากข่าวว่าเฮ้ย ผู้ชายเหรอ
เออ
อ่า
ถูกคนใกล้ชิดจำหน้าได้จากคลิปจนต้องปิด
โอ้โห
account ออกจากงาน
อ่า
โอ้โห
หนีหัวซุกหัวซุนเลยเขาบอกว่าเหยื่อเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาร่วมแพร่คลิปแน่นอน
อืมอืมอืม
ไม่ได้อยากให้คลิปหลุดไปแน่นอน
อืม
ซึ่งมุมเนี้ยสังคมมันตั้งคำถามว่าพอมันมีเรื่องนี้หลุดออกมา
อืม ครับ อืม
ทำไมคนกลับนิยมขำว่าโอ๊ยมึงโดนหลอกซะแล้วโดนเจ๊หงหลอกซะแล้วไอ้พวกผู้ชายพวกนี้
อืมอืม อืม
แต่ไม่มีใครเคยตั้งคำถามเลยว่าถ้ากลับกันเป็นผู้หญิงล่ะ
อืม
อ๋อ
damage มันไม่ได้เกิดขึ้นจากพฤติกรรมเว้ยแต่มันเกิดขึ้นจากข้อมูล ผู้ชายเหล่านั้นเนี่ยเขาไปด้วยความที่อาปลดปล่อย
อืมอืม
อืม
แต่วันนี้พอเขามารู้ความจริงอ่ะมันเสียหายไปถึงสภาพจิตใจเขาและหน้าที่การ
อืมครับผม
อืม
งานนะ
อืม